ถ้าหากว่าเราหลายคนเนี่ยสามารถย่นระยะเวลาที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คงจะดีไม่น้อยจริงไหมครับ และวันนี้มาแจก 5 กฏทองสำหรับทำให้คุณเนี่ยเร่งความสำเร็จให้เร็วมากขึ้น 10 เท่า ข้อ 1 หาต้นแบบไอดอลหรือว่าอาจจะมีโค้ชหรือ mentor ของคุณ เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยมีต้นแบบที่ถูกต้อง การมีต้นแบบเนี่ยช่วยให้คุณมีทางลัดได้เร็วมากขึ้นเลยทีเดียวครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ คุณไปทานข้าวที่โรงแรมเนี่ยมันจะมีไข่ดาว หมูแฮม แล้วก็ฮอทดอกใช่ไหมครับ ไข่ดาวเนี่ยจะทำกี่ครั้งมันก็เป็นวงกลมที่สวยๆเหมือนกันเลย เพียงแค่ต่างกันนิดหน่อยก็คือไข่แดงเนี่ยมันอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาบ้าง แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นรูปแบบเดียวกัน คือเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นการมีต้นแบบเนี่ยที่พิสูจน์มาแล้วว่าทำกี่ครั้งก็ยังเป็นวงกลม นั่นแหละครับ ต้นแบบจากคนสำเร็จ ต้นแบบจากคนที่เขาเนี่ยมีประสบการณ์โค้ช mentor หรือว่าไอดอลของคุณ ถ้าคุณมีต้นแบบที่ใช้การได้แล้ว ก็จะสามารถที่จะขยายตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นครับ ข้อ 2 จูงใจให้ตัวเองลงมือทำมากขึ้น โดยการที่คุณเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองกับความสำเร็จเล็ก ๆ ในแต่ละวัน ยิ่งคุณรู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็กำลังขยายพัฒนาศักยภาพตัวเองมากเท่านั้น ยิ่งคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณทำได้ดีเท่าไหร่ในแต่ละวัน คุณจะยิ่งอยากทำมากขึ้น สมองและร่างกายของเรามันเป็นตัวที่แปลกมากครับ ยิ่งเราเนี่ยได้เสพสมอารมณ์ที่ปิติยินดี มีความสุข รู้สึกสำเร็จ ก็จะอยากได้มากขึ้น อยากได้มากขึ้น เหมือนกับการที่เราเนี่ยกินอะไรอร่อย เราก็อยากจะกินซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถรู้สึกซ้ำๆว่าคุณปิติยินดี คุณทำสำเร็จแล้วเพียงเล็กน้อยก็ได้ครับ วันนี้ คุณก็จะรู้สึกว่าอยากจะลงมือทำให้มากขึ้น mindset คุณจะเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อคุณฝึกแบบนี้บ่อยๆ ข้อ 3 ถ้าคุณอยากเร่งความสำเร็จให้เร็วมากขึ้น คุณจงเป็นผู้ให้ ให้การช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการสอน การแบ่งปันสิ่งต่างๆ การพัฒนาตัวเองจากการให้เนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณกำลังพูดและให้ได้ คุณลองคิดดูนะครับ สมมติว่าคุณเก่งเรื่องของ mindset คุณทำคลิปแบ่งปัน คุณไลฟ์สดแบ่งปัน แบบนี้คุณยิ่งเข้าใจมันมากขึ้น เมื่อคุณเข้าใจมันมากขึ้นเนี่ยจนมีความเชี่ยวชาญ คุณก็สามารถอัปเกรดมูลค่าตัวคุณได้จากความรู้ความสามารถนั้น เพราะฉะนั้นยิ่งคุณช่วยคนอื่นมากเท่าไหร่ เขาถึงได้บอกว่าเราก็จะสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นเท่านั้นครับ ข้อ 4 ตั้งเจตจำนงกับตัวเองว่า ต่อไปนี้ถ้าฉันเจอความกลัว ถ้าฉันเจอปัญหาอะไรก็ตาม ฉันจะไม่วิ่งหนี ฉันจะเผชิญหน้ากับความกลัว เพราะว่าฉันต้องการออกจาก comfort zone ยิ่งคุณออกจาก comfort zone คุณได้มากเท่าไหร่ รายได้ของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าความกลัวมันจะไม่สามารถหยุดยั้งคุณได้อีกต่อไป ข้ออ้างมันแทบไม่มี หรือว่าน้อยลง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเจอปัญหา ให้รู้สึกปิติยินดี รู้สึกท้าทายและตื่นเต้นครับ คนส่วนมากมักจะกลัวกับปัญหาที่เกิดขึ้น มักจะวิ่งหนีปัญหา แต่เชื่อเถอะครับว่าหลังจากที่คุณผ่านปัญหานี้ไปได้ รายได้ของคุณจะเพิ่มมากขึ้น ความชาญฉลาด เชี่ยวชาญ การตระหนักรู้ก็จะมากขึ้น และในโลกใบนี้ ผู้คนยินดีจ่ายเงินมูลค่าสูงให้กับคนที่มีมูลค่าสูงครับ ก็คือผู้ที่เชี่ยวชาญนั่นเอง ข้อ 5 อย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ซึ่งมันเรียกว่าความกังวล บางครั้งความกังวล สงสัยก็เป็นตัวขัดพลังงานของเรา ขัดความเชื่อ ขัดความรู้สึก ขัดความคิดของเรา ไม่ให้พุ่งเป้าไปยังที่เราต้องการ สิ่งสำคัญเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าเราเองมีศักยภาพมากแค่ไหน ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยลงมือทำซะก่อน เราจะรู้จักตัวเองดีและรู้จักตัวเองมากขึ้น จากการที่เราเนี่ยเอาตัวเองไปจุ่มกับประสบการณ์ได้มากพอ มีชั่วโมงบินได้มากพอ คุณก็จะเริ่มเรียนรู้ว่า เนี่ยเราเก่งจุดนี้ นี่เราเข้าใจจุดนั้น เราเป็นคนที่มีความสามารถในด้านนี้ สิ่งสำคัญนะครับ ให้พัฒนาตัวเองไปก่อน จึงจะค่อยมองเห็นศักยภาพตัวเอง แล้วเมื่อคุณมองเห็นก็ค่อยพัฒนาจากรูปแบบที่คุณมองเห็นนั้นนะครับ และนี่ก็เป็น 5 กฎทองในการเร่งความสำเร็จให้เร็วขึ้น 10 เท่า พี่ๆทำได้กี่ข้อพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ